ผีร่ม วิญญาณที่เกิดจากร่มกระดาษโบราณ ชอบแกล้งให้คนตกใจ คาซาโอบาเกะ หรือผีร่ม จัดอยู่ในหมวดของซึคุโมกามิ ซึ่งเกิดจากสิ่งของอายุหลายร้อยปี ที่มีวิญญาณถือกำเนิดขึ้น ผีร่มนี้ก็เช่นเดียวกัน เกิดจากร่มโบราณอายุกว่า100 ปี มีลักษณะภายนอกเป็นร่มกระดาษเคลือบน้ำมันมีดวงตาหนึ่งดวง ชอบแลบลิ้นยาวๆออกมาจากปากกว้างๆ มีขาข้างเดียว ซึ่งจะเคลื่อนไหวด้วยการกระโดดไปมา บางตัวมีแขนงอกออกมาหนึ่งหรือสองข้างด้วย ปกติแล้ว ผีร่มจะเป็นผีที่ไม่ดุร้าย และไม่อันตรายกับมนุษย์ พวกมันมีนิสัยซุกซน ชอบแกล้งคนโดยเฉพาะผู้ใหญ่ และชอบเล่นสนุกกับพวกเด็กๆมักปรากฏกายในวันที่ฝนตก และแกล้งทำตัวเป็นร่มปกติ หลอกให้คนที่หยิบมันไปใช้แล้วตกใจกลัว เรื่องเล่าของผีร่ม เริ่มจากในคืนที่ฝนตก หญิงสาวคนหนึ่งยืนรอฝนหยุดที่อาคารหลังหนึ่ง เพราะเธอไม่มีร่ม ยิ่งนานฝนก็ยิ่งตกหนัก รอบข้างไม่มีคนเลย อยู่ๆเธอก็เห็นร่มเก่าๆทรงโบราณที่ทำจากกระดาษซึ่งหาได้ยากในยุคนี้ วางอยู่ตรงที่วางร่ม เธอคิดในใจว่าเก่าขนาดนี้อาจจะเป็นร่มที่ถูกทิ้ง จึงหยิบมาใช้ชั่วคราว ตั้งใจจะเอามาคืนพรุ่งนี้ หญิงสาวกางร่มกระดาษเดินกลับบ้าน เดินเดินอยู่พักหนึ่ง เธอก็เริ่มรู้สึกว่ามีหยดน้ำหยดใส่หัวเธอ เธอคิดว่าร่มกระดาษอาจจะขาด จึงเงยหน้าขึ้นไปดูแทนที่จะเห็นภาพด้านในของร่ม เธอกลับเห็นดวงตาคู่โตๆและลิ้นยาวๆ ที่แลบออกมาจากปาก ปลายลิ้นมีน้ำลายหยดใส่หัวของเธอ หญิงสาวตกใจกรีดร้องและล้มลง ส่วนเจ้าผีร่มที่หลอกหญิงสาวได้ ก็หัวเราะชอบใจ ก่อนจะกระโดดขาเดียวหนีไปอย่างรวดเร็ว อีกเวอร์ชั่นหนึ่งเล่าว่า หญิงสาวคนหนึ่งไปตามลูกที่เล่นอยู่ในสวนสาธารณะแถวบ้าน เธอเห็นกลุ่มเด็กๆวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน จึงร้องเรียกชื่อลูกชายของตัวเอง ทว่าลูกชายไม่ตอบ เธอคิดว่าเขาอาจจะอยู่ไกลไป ก็เลยไม่ได้ยิน จึงเดินเข้าไปใกล้ๆ แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ก็พบว่า มีเด็กคนที่กระโดดขาเดียวอยู่คนหนึ่ง เด็กคนนั้นพุ่งเข้ามาหาเธออย่างรวดเร็ว เมื่อได้เห็นในระยะประชิด หญิงสาวก็พบว่านั่นไม่ใช่เด็ก แต่เป็นร่มที่มีขาข้างเดียว มีแขนข้างเดียว และมีลูกตาข้างเดียว จ้องมองเธอและแลบลิ้นใส่ หญิงสาวกรีดร้องดังลั่น ในขณะที่เจ้าผีร่มก็ยิ้มแย้มอย่างร่าเริง และใช้ขาข้างเดียวของมัน กระโดดหายไปในความมืดอย่างรวดเร็ว ผีม้วนเสื่อ หากขโมยเสื่อมาได้ จะร่ำรวยมหาศาล ผีม้วนเสื่อ คือผีในตำนานของชาวแอฟริกา เป็นผีที่มีความสูงเทียบเท่ากับเด็กอายุประมาณ10 ขวบ บางพื้นที่จึงเรียกว่า ผีเด็กในป่า เชื่อกันว่าเป็นผีป่าประเภทหนึ่ง พบได้ในป่าลึกตอนกลางคืน มันจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าขาดๆหรือฟางข้าว พกม้วนเสื่อเก่าๆขาดรุ่งริ่งติดตัวตลอดเวลา มีคำล่ำลือว่า ม้วนเสื่อนี้เป็นของวิเศษ ช่วยเรียกโชคลาภและความมั่งคั่งให้แก่ผู้ครอบครอง หากใครขโมยม้วนเสื่อมา ก็จะถูกผีม้วนเสื่อตามรังควานเพื่อทวงของคืน และหากถูกมันเอาเสื่อกลับคืนไป คนที่ขโมยเสื่อก็จะต้องตาย แต่หากทนทานกับการหลอกหลอนของผีม้วนเสื่อได้จนมันหายไป ก็จะได้รับโชคลาภมหาศาลเกินกว่าที่จะจินตนาการได้ บางตำนานก็บอกว่า ผีม้วนเสื่อหายไป ม้วนเสื่อนั้นก็จะกลายเป็นทองคำ มีเรื่องเล่าว่า ชายคนหนึ่งมีฐานะยากจนมาก เขาได้ยินเรื่องคนขโมยเสื่อจากผีม้วนเสื่อแล้วร่ำรวยเป็นเศรษฐี จึงเข้าไปในป่าลึก หวังจะพบผีม้วนเสื่อสักตัว หลายวันผ่านไป เขาพบผีม้วนเสื่อตัวหนึ่ง นอนอยู่ใต้ต้นไม้ กอดม้วนเสื่อแน่น ชายหนุ่มรออย่างอดทนอยู่หลายวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ผีม้วนเสื่อนอนโดยไม่ได้กอดเสื่อ เขาจึงย่องเข้าไปขโมยมันและรีบหนีกลับบ้าน เมื่อทำภารกิจสำเร็จ เขาก็โอ้อวดและเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คนในครอบครัวฟัง ทว่าทุกคนที่ได้ยินต่างก็มีสีหน้าหวาดผวา และย้ายหนีออกมาเพราะกลัวผีม้วนเสื่อ ทำให้ชายหนุ่มต้องอยู่ในบ้านคนเดียว และแล้วในคืนนั้นเอง เขาก็ได้พบกับเสียงคร่ำครวญชวนขนลุกของผีม้วนเสื่อ มันพูดว่า เอาม้วนเสื่อของข้าคืนมา เอาคืนมา แต่ชายหนุ่มก็อดทน พยายามหาทางอุดหูตัวเองแต่ก็ไม่ได้ผล ราวกับเสียงนั้นสามารถทะลุทะลวงทุกสิ่งเข้าไปในหูได้ ทำให้ฝันร้ายตลอดทั้งคืน เหตุการณ์เป็นเช่นนี้อยู่หลายวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเป็นลมหมดสติ มีคนมาพบเขาและนำตัวส่งโรงพยาบาล ในระหว่างนั้นเอง ผีม้วนเสื่อก็มาเอาม้วนเสื่อคืน ส่วนชายหนุ่มที่อยู่โรงพยาบาล ก็เสียชีวิตลงในเวลาเดียวกัน กับที่ม้วนเสื่อหายไปจากบ้านของเขา ประวัติผีกระจกบัดดี้แมรี่ ผีกระจกหรือบัดดี้แมรี่เป็นวิญญาณของหญิงสาวที่สิงสู่อยู่ในกระจก และไม่ปรากฏตัวออกมาหากไม่มีผู้อัญเชิญ ขั้นตอนการอัญเชิญนั้นประกอบด้วย ห้องน้ำมืดๆที่มีกระจก เทียนไข และผู้อัญเชิญ ผู้อัญเชิญจะต้องจุดเทียนไขหนึ่งเล่ม แล้วเข้าไปในห้องน้ำที่มีกระจกโดยไม่เปิดไฟเพียงลำพัง จากนั้นก็ท่องคำว่าบัดดี้แมรี่3ครั้งติดกันที่หน้ากระจก ถ้าพิธีอัญเชิญสำเร็จก็จะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิวกระจก และเห็นเงาอันเลือนรางของบัดดี้แมรี่ที่ปรากฏตัวในสภาพโชกเลือด ผมยาวกระเซิง เบ้าตากลวงโบ และกรีดร้องอย่างน่าสยดสยอง ผู้อัญเชิญนั้นมักจะประสบชะตากรรมอันเลวร้าย เป็นราคาที่ต้องจ่ายเมื่อคิดจะเรียกวิญญาณร้ายออกมา เช่น ถูกควักลูกตา ถูกทำร้ายจนใบหน้าเสียโฉม หรือไม่ก็ถูกฆ่า โดยที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยกรงเล็บ แหลมคม จมอยู่ในกองเลือด หรือหายตัวไปจากห้องน้ำอย่างไร้ร่องรอย และติดอยู่กับผีบัดดี้แมรี่ในโลกกระจกไปตลอดกาล ความเชื่อเหล่านี้ทำให้เด็กวัยรุ่นมองว่าพิธีอัญเชิญบัดดี้แมรี่เป็นพิธีทดสอบความกล้าอย่างหนึ่ง หากใครสามารถทำการอัญเชิญบัดดี้แมรี่แล้วหนีรอดออกมาได้อย่างปลอดภัย ก็จะได้รับการยกย่องว่าเป็นคนกล้าหาญ ตำนานของบัดดี้แมรี่นั้นมีกล่าวไว้ว่า หญิงสาวที่มีชื่อว่าแมรี่ เป็นหญิงสาวผู้มีใบหน้างดงามและเย่อหยิ่ง มักหมกมุ่นอยู่กับความงามของตัวเอง เอาแต่ส่องกระจกทุกวัน วันหนึ่งเธอประสบอุบัติเหตุร้ายแรงที่ทำให้เธอเสียโฉม กลายเป็นคนอัปลักษณ์ เมื่อเห็นสภาพของตัวเองในกระจก แมรี่ก็เอาแต่กรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง เธอเขวี้ยงกระจกจนแตก แล้วเอาเศษกระจกนั้น คอตัวเองตาย จากนั้นวิญญาณของเธอก็ได้สิงอยู่ในกระจก หากผู้อัญเชิญเป็นหญิงสาวหน้าตาสะสวย ผีบัดดี้แมรี่จะเกิดความอิจฉา พุ่งเข้าไปทำร้ายผู้อัญเชิญจนเสียโฉม เพราะไม่อาจทนได้ที่เห็นคนอื่นสวยกว่าตน ผีรองเท้าส้นสูงประเทศแอฟริกา ออกตามหารองเท้าที่หายไปในโรงเรียน ผีรองเท้าส้นสูง เป็นผีสาวจากประเทศแอฟริกา ที่หลอกหลอนคนในโรงเรียนประจำ หอพัก และตามห้องน้ำ รูปร่างภายนอกเป็นหญิงสาวในชุดกระโปรงสวยงาม แต่เนื้อตัวเปื้อนเลือดดูน่าสยดสยอง ริมฝีปากสีแดงจัด จุดเด่นของมันก็คือ สวมรองเท้าส้นสูงสีแดงเหมือนเลือดที่เท้าข้างหนึ่ง และตามหารองเท้าอีกข้างที่หายไป บางครั้งก็ส่งเสียงร้องเพลง คร่ำครวญ หรือร้องไห้ไปพร้อมกับพูดว่า รองเท้าสีแดงของฉันอยู่ไหน ตามปกติแล้ว มันจะล่องหนได้ยกเว้นตรงช่วงเท้าที่สวมรองเท้าส้นสูงสีแดง และไม่สามารถปกปิดเสียงส้นรองเท้าที่กระทบพื้นดังกึกกึกได้ ตำนานเล่าว่า มีครูสาวคนหนึ่งเป็นคนสวยมาก เธอชอบแต่งตัวตามแฟชั่น หมกมุ่นแต่เรื่องความสวยความงาม และมีจิตใจที่โหดร้ายผิดกับรูปลักษณ์ภายนอก ชอบลงโทษนักเรียนอย่างรุนแรงและไร้เหตุผล เด็กนักเรียนจึงรวมตัวกันไปร้องเรียนครูใหญ่ และครูสาวคนนี้ก็ถูกไล่ออก ทว่าก่อนที่จะออกไปจากโรงเรียนนั้น เธอกลับถูกรถชนจนเสียชีวิต เนื่องจากตอนที่เสียชีวิต จิตใจของเธอมีแต่เรื่องความโกรธเกลียดและอาฆาตแค้น ทำให้เธอกลายเป็นวิญญาณร้าย สิงสู่ในโรงเรียน และจ้องจะเล่นงานทุกคนโดยไม่เลือกหน้า ในขณะที่อีกตำนานบอกว่า แม่ที่ยังสาวคนหนึ่ง ชอบใส่ส้นสูงสีแดงมาก วันหนึ่ง เธอไปตามหาลูกชายที่กลับบ้านช้าที่โรงเรียน โรงเรียนมืดมาก เพราะถึงเวลาปิดไฟแล้ว คุณแม่จึงเดินสะดุดบันได และสลบอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งเช้าจึงมีคนมาพบร่างของเธอ ทว่าเธอได้เสียชีวิตไปแล้ว รองเท้าส้นสูงสีแดงข้างหนึ่งกระเด็นหายไปตอนที่เกิดอุบัติเหตุ ความยึดติดที่มีต่อรองเท้าส้นสูงอย่างมาก ทำให้เธอกลายเป็นวิญญาณ ที่ออกตามหารองเท้าส้นสูงสีแดงในโรงเรียนตั้งแต่นั้นมา ว่ากันว่า หากเจอผีรองเท้าส้นสูง ให้โยนของสีแดงที่มีติดตัวไปให้ไกล มันจะไล่ตามของสีแดงนั้นแทน พอเข้าใจผิดว่า มันคือรองเท้าส้นสูงสีแดง ให้ใช้จังหวะนั้นวิ่งหนี วิธีนี้จะประสบความสำเร็จได้ หากคุณวิ่งเร็วพอ เพราะผีรองเท้าส้นสูง สวมรองเท้าเพียงข้างเดียว จึงเคลื่อนไหวได้ช้ามาก ผีญี่ปุ่น ปีศาจผ้าขาว เนื่องจากมันมีลักษณะเหมือนผ้าขาวบางธรรมดาที่ยาวประมาณ 30 เซนติเมตร จึงได้ฉายาว่าปีศาจผ้าขาว มันมักออกอาละวาดในยามค่ำคืนโจมตีผู้คน มันมีแขนและดวงตาที่เหมือนกับสีแดงดูชั่วร้ายไม่มีปาก ส่วนปลายของผ้าจะเรียวลงและดูเหมือนหาง สามารถยืดขยายร่างให้ยาวหรือเล็กได้ตามต้องการ แต่บางที่ก็บอกว่าปีศาจผ้าขาวสามารถงอกขาและปากออกมาได้ด้วย โดยปกติแล้วปีศาจผ้าขาวจะซ่อนแขนและดวงตา และปลอมตัวให้เหมือนเป็นผ้าขาวธรรมดาเพื่อหลอกให้คนที่ไม่ระวังตัวคิดเพียงว่าเป็นผ้าที่ลอยมาตามลม จากนั้นมันก็จะพุ่งเข้าไปหารัดใบหน้าและลำคอของเหยื่อจนขาดอากาศหายใจตายในที่สุด บางตำนานก็บอกว่ามันจะพันรอบร่างเหยื่อก่อนลอยขึ้นฟ้าพาเหยื่อลับหายไปตลอดกาล บางก็ว่ามันจะดูดพลังชีวิตของเหยื่อที่จับได้และรัดจนร่างขาดเป็นชิ้นๆก่อนบินหายไปเช่นกัน ตำนานโบราณกล่าวไว้ว่ามีซามูไรคนหนึ่งที่เดินทางในยามค่ำคืน จู่ๆก็ถูกผ้าสีขาวพื้นหนึ่งลอยมาปะทะหน้า ผ้าผืนนั้นรัดใบหน้าของเขาจนหายใจไม่ออก ซามูไรจึงรีบหยิบดาบมาฟันผ้าผืนนั้นจนขาด แต่ผ้าผืนนั้นกลับหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ และในมือของซามูไรที่เมื่อครู่นี้มีเศษผ้าติดอยู่กลับมีเลือดเปื้อนอยู่เต็มไปหมด อีกหนึ่งตำนานกล่าวไว้ว่า สถานที่ที่ปีศาจผ้าขาวปรากฏตัวบ่อยที่สุดก็คือบริเวณศาลเจ้า มีเด็กกลุ่มหนึ่งเดินผ่านศาลเจ้าตอนค่ำมืด จังหวะนั้นเองก็มีผ้าขาวพื้นหนึ่งปลิวมาทางเด็กคนหนึ่งที่เดินอยู่หลังสุด เขาร้องตกใจเสียงดังจนเด็กคนอื่นหันมาดู ทว่าเพียงครู่เดียว ผ้าผืนนั้นก็ขยายใหญ่พันรอบตัวเด็กคนนั้น แล้วดึงเขาลอยขึ้นฟ้าหายลับไปต่อหน้าเพื่อนๆ จากนั้นก็มีความเชื่อว่ามันจะเล่นงานเฉพาะเด็กที่เดินรั้งท้าย ดังนั้นเมื่อต้องเดินผ่านศาลเจ้า พวกเด็กๆก็จะรีบวิ่งกันอย่างหวาดกลัวในลักษณะเรียงแถวหน้ากระดาน เพื่อไม่ให้มีใครต้องรั้งท้าย แต่ถึงอย่างไรปีศาจนั้นก็มีจุดอ่อนเช่นกัน ว่ากันว่าจุดอ่อนของปีศาจผ้าขาวมีหลายอย่าง เช่น มีด ดาบ กรรไกร ของมีคมทุกชนิดที่สามารถตัดให้ผ้านั้นขาดได้ ไฟที่สามารถเผาผ้านั้นได้ น้ำที่ทำให้ผ้าเปียกและเคลื่อนไหวได้ช้าลง เรื่องหลอนในโรงเรียนญี่ปุ่น หุ่นกายวิภาค ห้องวิทยาศาสตร์ โรงเรียนส่วนใหญ่เกือบทุกโรงเรียนจะมีห้องวิทยาศาสตร์ และในห้องนั้นจะมีหุ่นกายวิภาคตั้งอยู่ตรงมุมห้อง ส่วนใหญ่จะเป็นหุ่นเพศชาย มีขนาดสูงเท่าตัวคน ตัวหุ่นจะถูกแบ่งออกเป็นสองซีก ซีกหนึ่งเป็นกล้ามเนื้อแดงๆ มองเห็นเส้นเลือด อีกซีกหนึ่งจะทำเป็นโพรง ใส่ของจำลองอวัยวะไว้ เพื่อให้เหล่านักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างร่างกายของมนุษย์ ในเวลากลางวันมันก็เป็นหุ่นธรรมดาธรรมดาแต่ในยามกลางคืนมันสามารถเคลื่อนไหวและเดินไปเดินมารอบโรงเรียนได้ผู้ที่พบเจอมันในตอนกลางคืนต่างก็บอกว่าเห็นเจ้าหุ่นกายวิภาคเดินไปเดินมาแขนขาแข็งทื่อราวกับหุ่นยนต์สามารถขยับตาข้างที่เชื่อมต่อกับกล้ามเนื้อได้ บางครั้งในระหว่างที่เดินอยู่มันจะทำอวัยวะภายในตัวหล่นไว้ตามทาง แม้ว่ามันจะไม่มีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนมนุษย์แต่ดูเหมือนว่ามันจะชอบกลั่นแกล้งให้มนุษย์เจ็บตัวอย่างเช่นว่าทำเสียงหัวเราะเสียงหน้าขนลุกในตอนกลางคืนหรือวิ่งไล่คนที่เข้ามาในโรงเรียนอย่างไม่มีเหตุผล ตามปกติแล้วหุ่นกายวิภาคไม่เคยทำร้ายใครและไม่เคยมีใครเสียชีวิตจากฝีมือมันแต่คนส่วนใหญ่ที่พบเจอหุ่นจำลองที่น่ากลัวเช่นนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะตกใจจนเป็นลมหรือวิ่งหนีจนได้รับอุบัติเหตุเสียเอง ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าสิ่งของที่มีลักษณะเหมือนมนุษย์เมื่อได้อยู่คลุกคลีกับมนุษย์หลายๆปีเข้าก็จะมีวิญญาณเกิดขึ้นบางคนก็เชื่อว่าหุ่นกายวิภาคบางตัวถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงมันต้องการมีร่างกายจริงๆจึงวิ่งไล่ตามมนุษย์ในตอนกลางคืนช่วงที่มันขยับตัวได้เพื่อช่วงชิงชีวิตและร่างกายมาเป็นของมัน ในบางตำนานก็บอกว่าหากได้สัมผัสอวัยวะของมันจะรู้สึกได้ถึงอุณหภูมิความร้อนที่ไม่แตกต่างจากมนุษย์จริงๆแม้กระทั่งหัวใจก็ยังเต้นตุบๆได้ ไคจินผีโทรศัพท์ตอบได้ทุกคำถามที่อยากรู้แต่หากตอบคำถามของไคจินไม่ได้จะถูกพาไปแดนผี ไคจินแปลเป็นไทยได้ว่าบุคคลลึกลับเป็นผีหรือสิ่งมีชีวิตลึกลับในตำนานญี่ปุ่นถือเป็นเกมผีหรือเกมทดสอบความกล้าอย่างหนึ่ง ไคจินจะถูกเรียกมายังโลกมนุษย์ได้ก็ต่อเมื่อผ่านโทรศัพท์มือถือเท่านั้นและเมื่อไคจินออกมามันจะให้เราถามคำถามที่อยากรู้ได้9คน9ข้อทุกคำถามที่ไคจินตอบจะกลายเป็นเรื่องจริงทั้งหมด และเมื่อครบ9คำถามแล้วไคจินจะเป็นฝ่ายถามกลับ1ข้อหากตอบคำถามไม่ได้คนที่ถูกถามจะโดนลากเข้าไปในโทรศัพท์ทะลุไปอีกโลกหนึ่งและหายไปตลอดกาล มีข่าวลือว่าไคจินเป็นปีศาจที่เกิดมามีอวัยวะไม่ครบจึงต้องการรวบรวมอวัยวะจากมนุษย์มาเป็นของตนให้ได้ร่างที่สมบูรณ์แบบ ตำนานเล่าว่าการที่จะเรียกไคจินนั้นต้องใช้คน10คนและโทรศัพท์10เครื่องให้ทุกคนนั่งล้อมวงกลมแล้วโทรหาคนที่อยู่ซ้ายมือนั่นก็คือคนที่หนึ่งโทรหาคนที่สองคนที่สองโทรหาคนที่สามเรียงไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบ10คน และคนสุดท้ายคือคนที่10ก็ต้องโทรหาคนแรกวนเป็นวงกลมหากโทรไม่พร้อมกันโทรศัพท์ทั้ง10เครื่องจะขึ้นว่าสายไม่ว่างหรือเข้าสู่ voicemail แสดงว่าล้มเหลว แต่หากโทรพร้อมกันและเรียกไคจินได้สำเร็จโทรศัพท์1เครื่องใน10เครื่องนั้นจะมีผู้รับสายเป็นเสียงแหบพร่าหน้าขนลุกที่บอกว่ามันคือไคจิน จากนั้นทั้ง9คนที่ไม่ได้รับสายสามารถถามอะไรไคจินก็ได้แต่จะต้องระมัดระวังไม่ถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับความตายหรือชีวิต เมื่อถามคำถามไคจินไป9ข้อแล้วไคจินจะเป็นฝ่ายถามคนที่รับสาย1ข้อซึ่งคำถามนั้นไม่มีทางที่ใครจะตอบได้เลยหากไม่ตอบหรือตอบผิดก็จะถูกไคจินพาตัวไปทันทีส่วนคนที่เหลือจะต้องเผาโทรศัพท์ทุกเครื่องทิ้งหากใครไม่เผาวันดีคืนดีไคจินจะเป็นฝ่ายโทรมาถามคำถามเอง หลายคนเชื่อว่าสาเหตุที่คำตอบของไคจินถูกต้อง 100% เพราะมันเป็นคนทำให้เป็นจริงนั่นเองดังนั้นหากถามเรื่องเกี่ยวกับชีวิตและความตายก็เหมือนเป็นการสาปแช่งคนคนนั้นด้วย